สวัสดีครับท่านผู้ชมครับหนึ่งในปัญหาคลาสสิกที่ผู้ขับรถทุกคนมีสิทธิ์ได้พบเจอในช่วงชีวิตที่ต้องนั่งอยู่หลังพวงมาลัยก็คือการที่ขับอยู่แล้วสังเกตเห็นสัญญาณเตือนการทำงานของไฟเลี้ยวมันกระพริบถี่ขึ้นกว่าปกติซึ่งตามปกติมักจะเป็นเพียงข้างเดียวครับไม่ซ้ายก็ขวาและพอเกิดขึ้นแล้วบางท่านก็อาจจะงงว่ารถของตัวเองมันเกิดเพี้ยนอะไรขึ้นมา ไม่ต้องตกใจครับวันนี้เรามีคำตอบพร้อมกับการแก้ไขปัญหามาให้ได้ชมกันครับซึ่งก่อนอื่นต้องเท้าความไปถึงระบบไฟเลี้ยวในรถยนต์ทั่วๆไปกันก่อนเลยนะครับถ้าเป็นรถโมเดลเก่าๆส่วนใหญ่จะมีตำแหน่งของไฟเลี้ยวอยู่ที่มุมรถฝั่งละ1จุดรอบคันก็มีแค่4จุดแต่ในรถโมเดลใหม่ๆก็จะได้รับการเพิ่มของจำนวนไฟเลี้ยวให้มากยิ่งขึ้นเพื่อครอบคลุมมุมในการมองเห็นของผู้ที่อยู่รอบด้านให้ได้มากที่สุดแถมตำแหน่งการติดตั้งก็เปลี่ยนจากการฝังเอาไว้ในตัวกันชนแบบง่ายๆมาเป็นติดเอาไว้ที่โคมไฟใหญ่มุมโคมด้านข้างรวมไปถึงย้ายมาติดเอาไว้ที่บังโคลนล้อหน้าและกับดีไซน์ล่าสุดก็พัฒนาเอามาฝังไว้ที่ปลายสุดของกระจกมองข้างซึ่งทั้งหมดนั้นก็เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ให้กับทุกชีวิตบนท้องถนนครับเอาละครับคราวนี้ย้อนกลับมาดูที่ปัญหาของเรากันดีกว่ากับการกระพริบถี่กว่าปกติของไฟเลี้ยวเฉพาะด้านใดด้านหนึ่ง ซึ่งแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่เหตุบังเอิญที่จู่ๆก็เกิดขึ้นมาเฉยๆแต่เป็นผลพวงจากการดีไซน์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ภายในชุดรีเลย์ไฟเลี้ยวที่ตรวจพบว่ามีหลอดไฟหลอดหนึ่งหลอดใดในระบบเกิดการขัดข้อง กระพริบเร็วข้างไหนก็แปลว่าไฟเลี้ยวด้านนั้นๆมีปัญหาครับซึ่งอาจจะมีสาเหตุจากความเสื่อมของตัวหลอดเองอย่างไส้หลอดขาดหรือไม่ก็เกิดจากการหลวมคลอนของขั้วหลอดจากความสั่นสะเทือนในขณะขับขี่ และนั่นจึงไม่แปลกเลยครับที่ในกรณีอย่างนี้เราจะพบว่ามันเป็นเป็นหายหายซึ่งเมื่อเราตรวจพบว่าไฟเลี้ยวในตำแหน่งใดที่ขัดข้องเราก็สามารถแก้ไขแบบเร่งด่วนได้ง่ายๆด้วยการตบ ใช่ครับฝ่ามือของเรานี่แหละครับตบลงไปเบาๆที่เลนไฟเลี้ยว 2-3 ทีถ้ามันดับเพราะขั้วมันแค่หลวมเดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมา แต่ถ้าหากอาการหนักตบแล้วยังเงียบงานนี้ต้องรื้อชุดหลอดไฟภายในออกมาตรวจสอบกันละครับว่าจะแค่ขยับขัดทำความสะอาดขั้วหลอดหรือว่าต้องเปลี่ยนใหม่โดยขั้นตอนในการถอดหลอดไฟนั้นท่านเจ้าของรถก็สามารถตรวจสอบและทำตามได้ไม่ยากครับจากคู่มือประจำตัวของรถคันนั้นๆง่ายๆแค่นี้แหละครับกับสาเหตุและวิธีแก้ไขอาการไฟเลี้ยวกระพริบถี่ที่เกิดขึ้น แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ